ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชายผมขาวผู้ที่นั่งดื่มอย่างไม่แยแส เขาเงยหน้าขึ้นและดวงตาสีเข้มของเขาก็จ้องไปยังชายชราที่เต็มไปด้วยมัดกล้าม เขาไม่เคยทำอะไรแบบนั้น หากเป็นเช่นนั้นข้าจะส่งเจ้าไปลงนรกชายชราคำรามและคลื่นพลังก็พุ่งไปด้านหน้า ชายหนุ่มและชายชราเริ่มโจมตีในตอนนั้นชายผมขาวยืนขึ้นในที่สุดแสงสีเงินพุ่งออกไปทันทีในเวลาเดียวกันเขาดึงดาบยาวและแก่นแท้แห่งดาบอันยิ่งใหญ่ก็เริ่มหลั่งไหลออกมา อาวุธเต๋า เมื่อเห็นอาวุธที่ชายหนุ่มถืออยู่ ชายชราและหลอดที่อยู่ใกล้เคียงก็โลภขึ้นมา พวกเขาเริ่มต่อสู้ทันทีการต่อสู้ที่ดุเดือดเริ่มขึ้นในพริบตา อย่างไรก็ตามมันใช้เวลาชั่วครู่ก่อนที่การต่อสู้จะเสร็จสิ้น บนภูเขาชายผมขาวเก็บดาบเข้าฝักและหยิบเหล้าองุ่นออกมาอีกครั้งเขายืนนิ่งและมองไปบนท้องฟ้าที่ไร้ขอบเขตด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ รอยตัวเขาเต็มไปด้วยศพเรียงราย ชายชราหลอดชั้นสูงสุดในหมู่คนเหล่านั้นก็เช่นกัน มันเป็นเวลาเกือบจะห้าปีแล้วเขาบรรลุเป้าหมายในการกำจัดวังจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หรือยัง ชายผมขาวบ่น ในขณะนั้นเองขณะที่คิดถึงบุคคลที่เขาพูดถึง ในที่สุดเขาก็ยิ้มมาหุบเขาดาบแห่งการยับยั้งตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขานับไม่ถ้วนมันมีชื่อเสียงในด้านการปราบปรามดาบดวงใจสังหาร โดยปกติแล้วหุบเขาจะเงียบสงบแต่เมื่อเหตุการณ์ร้อยปีใกล้เข้ามา หุบเขาก็จะมีผู้คนแน่นหนาที่ขอบของหุบเขามีพระราชวังที่สูงตระหง่านตามธรรมชาตินี่คือที่ที่สุหมิงหนึ่งในจักรพรรดิทั้งเก้าอาศัยอยู่ ในพระราชวังแห่งหนึ่งได้ยินเสียงของสตรีดังขึ้น ฝ่าบาทข่าวจากผู้พิทักษ์บอกว่ามีนักรบจำนวนมากรวมตัวกันอยู่ด้านนอกหุบเขา สตรีชุดม่วงกล่าวด้วยความเคารพ นางกำลังคุยกับชายรูปงามที่อยู่ตรงหน้าของนาง ชายผู้นี้ดูดีอย่างมากผู้หญิงหลายคนรู้สึกละอายใจเมื่อมองมาที่เขา ด้วยสถานะที่โดดเด่นของเขาและพลังที่ครอบงำ เขาจึงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง เขาคือสุหมิงผู้เป็นรองเพียงแค่บรรพชนทั้งสามและเป็นศิษย์ส่วนตัวของบรรพบุรุษดาบบอกพวกเขาให้เปิดค่ายกลและปล่อยผู้เชี่ยวชาญเข้ามา ตรวจดูให้แน่ใจว่าพวกเขาจะได้รับการตอบรับอย่างดี สุมิงออกคำสั่ง ด้วยเสียงที่น่าดึงดูดและทำให้ผู้คนตะลึงงัน เข้าใจแล้วฝ่าบาท สตรีชุดม่วงพอยักหน้า สายตาของนางเต็มไปด้วยความเร่าร้อนและเคารพ สุมิงถูกทิ้งไว้ตามลำพังเขายืนนิ่งเงียบด้วยมือที่ไขว้อยู่ด้านหลัง เขาจับจ้องไปยังภาพวาดที่ด้านบนสุดของพระราชวัง ภาพวาดของชายชราคนหนึ่งซึ่งยืนอยู่บนยอดเขา ในขณะที่ถือดาบยาวในมือชายชรามองทุกอย่างด้วยสายตาที่แหลมคมราวกับว่าเขายืนอยู่เหนือโลกทั้งใบ เจ้าเฒ่า สุมิงมองไปที่ชายชราในภาพวาดใบหน้าของเขากระตุกและดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความเกลียดชังมันเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งที่เจ้าจะทิ้งข้อบกพร่องร้ายแรงไว้ในดาบดวงใจสังหาร อย่างไรก็ตามข้านั้นโชคดีดังนั้นกลอุบายนั้นจึงไม่สามารถฆ่าข้าได้ ข้าเดาว่านี่คงเป็นไพ่ตายใบสุดท้ายของดาบดวงใจสังหารใช่หรือไม่ รอและดูไปเถอะอีกไม่นานข้าจะครอบครองดาบดวงใจสังหารและแทนที่เจ้า จากนั้นข้าจะเป็นบรรพบุรุษดาบคนใหม่ ทันใดนั้นช่องว่างขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นต่อหน้านักรบที่รวมตัวกันอยู่หน้าทางเข้าหุบเขาและปรากฏกลุ่มคน พวกเขาถูกนำโดยสตรีชุดม่วงที่เดินออกมา ข้าต้องขอโทษที่ให้พวกท่านรอตอนนี้โปรดตามข้ามาและแสดงตราสัญลักษณ์มาควิสของข้า หญิงสาวกล่าว ตามคำพูดเหล่านั้นนักรบตั้งแถวและเดินไปข้างหน้า บางคนนั้นมีชื่อเสียงแต่พวกเขาทั้งหมดยังคงสุขุมและเชื่อฟังเมื่ออยู่ในหุบเขาดาบแห่งการยับยั้ง ท้ายที่สุดพวกเขาอยู่ในสถานที่ที่ถูกปกครองโดยสุหมิง ซึ่งเป็นหนึ่งในจักรพรรดิทั้งเก้า สุหมิงนั้นทรงพลังและมีชื่อเสียงในด้านดี เขาไม่จำเป็นต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาที่หุบเขาของเขาและแบ่งปันโอกาสที่หาได้ยากที่เกี่ยวข้องกับดาบดวงใจสังหารที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพวกเขา แต่เขาก็ทำมันเขายังจัดงานชุมนุมเพื่อผู้เชี่ยวชาญในวิถีดาบทุกคนในบรรดาผู้เชี่ยวชาญที่กำลังเดินไปหาสตรีนางนั้น เจียงวู่เฉิงหลอดหวนเจี้ยนและหลอดเทียนหมิงก็รออยู่ในแถว พวกเขาสังเกตเห็นว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหุบเขา เงื่อนไขในการเข้าสู่หุบเขารวมถึงการเชิญของเหล่ามาควิสคือระดับพลังของตนเอง ตรงทางเข้ามีหุ่นเชิดเกราะทองและผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นต้องเอาชนะหุ่นเชิดเพื่อเข้าสู่หุบเขา นี่เป็นสิ่งที่เหมือนกับการทดสอบเพื่อเข้าสู่หุบเขา ในความเป็นจริงทุกคนที่เดินทางมายังหุบเขานั้นยอดเยี่ยมในวิถีดาบและควรจะผ่านการทดสอบนี้ มิฉะนั้นพวกเขาจะทำให้ตนเองอับอาย นี่ก็เป็นเหตุผลมาควิสเปียวเสวียได้เลือกคนทั้งสามอย่างระมัดระวังไม่ว่าจะมีโอกาสเท่าไหร่คนที่ถูกเลือกจะต้องได้รับการแน่ใจว่าพวกเขาจะดีพอที่จะเข้าไปในหุบเขาเป็นอย่างน้อยในไม่ช้าก็ถึงคิวของเจียงวู่เฉิงและหลอดทั้งสองเราเป็นคนของมาควิสเปียวเสวียและนี่คือตราสัญลักษณ์ของเราหลอดฮวนเจี้ยนมอบตราทั้งสามให้สตรีชุดม่วงตกลงพวกท่านลองดูเถอะสตรีคนนั้นพยักหน้าให้พวกเขาและชี้ไปยังหุ่นเชิดเจียงวู่เฉิงและหลอดทั้งสองมองหน้ากันอย่างรวดเร็วหลอดฮวนเจี้ยนคือคนแรกที่รับการทดสอบและเขาก็พบว่าตัวเองกำลังต่อสู้อย่างดุเดือดกับหุ่นเชิดนักสู้เมื่อต่อสู้กับหุ่นเชิดอาณาเขตการบ่มเพาะพละกำลังหรือความใจในแหล่งต้นกำเนิดล้วนไม่สำคัญมีเพียงความสำเร็จในวิถีดาบเท่านั้นที่สำคัญ หลอดฮวนเจี้ยนเอาชนะหุ่นเชิดได้อย่างง่ายดายด้วยจิตวิญญาณดาบชั้นสองของเขา จากนั้นก็ถึงตาของลอรึเทียนหมิง แม้ว่าเขาจะยังไม่ปลุกจิตวิญญาณดาบแต่เขาก็ประสบความสำเร็จในวิถีดาบและได้ฝึกฝนทักษะดาบระดับสูงหลายอย่าง หลังจากแลกเปลี่ยนหลายกระบวนท่ากับหุ่นเชิด เขาก็สามารถเอาชนะได้ในที่สุดมันก็ถึงตาเจียงวู่เฉิงเจียงวู่เฉิงวางแผนที่จะใช้ความแข็งแกร่งอย่างเต็มที่ในการต่อสู้กับหุ่นเชิดแก่นแท้แห่งดาบขนาดใหญ่พุ่งทะยานขึ้นเมื่อจิตวิญญาณดาบยักษ์ทั้งสองปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเจียงวู่เฉิงเงานั้นสูงเกือบสามสิบเมตรและเต็มไปด้วยแก่นแท้แห่งดาบอันยิ่งใหญ่ด้วยพลังแห่งจิตวิญญาณดาบเจียงวู่เฉิงเอาชนะหุ่นเชิดนะได้อย่างรวดเร็วผู้เชี่ยวชาญที่ต่อแถวอยู่ต่างประหลาดใจเมื่อพวกเขามองเห็นเงาจิตวิญญาณดาบและวิธีที่เขาเอาชนะหุ่นเชิดจิตวิญญาณดาบแฝดแต่ละคนสูงถึงสามสิบเมตรมันคือจิตวิญญาณดาบแฝดชั้นหนึ่งเขามีจิตวิญญาณดาบแฝดชั้นหนึ่งเขามีพรสวรรค์อย่างมากผู้เชี่ยวชาญพูดคุยกันด้วยความประหลาดใจได้เห็นจิตวิญญาณดาบของเจียงวู่เฉิงสตรีชุดม่วงอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าให้ตนเองตัวแทนที่ถูกส่งมาโดยมาควิสเปียวเสวียนั้นทรงพลังอย่างแท้จริงท่านทั้งสามโปรดไปทางนั้นเจียงวู่เฉิง หลอดฮวนเจี้ยนและหลอดเทียนหมิงตามทางไปทันทีและเข้าสู่หุนเขาดาบแห่งการยับยั้งทันทีที่พวกเขาเข้าในหุบเขาก็มีคนผู้หนึ่งมานำทางเขาดูสินั่นคือสถานที่ที่ดาบดวงใจสังหารถูกกักขังเอาไว้หลอดฮวนเจียงชี้ไปที่ภูเขาขนาดใหญ่ที่อยู่ไกลออกไปภูเขานั้นมีรูปร่างคล้ายปล่องภูเขาไฟมันมีรูขนาดใหญ่ตรงกลางและมีดาบดวงใจสังหารตั้งอยู่ด้านล่างแก่นแท้แห่งดาบเป็นดั่งมังกรลับเมื่อตื่นขึ้นมาโลกก็จะสั่นไหวด้วยสิ่งนั้นเจียงวู่เฉิงยังรู้สึกได้ถึงดาบสะบั้นชีพที่อยู่ด้านหลังของเขาที่เริ่มสั่นเทา อืม เจียงวู่เฉิงดูสับสนและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำให้มันสงบลงโดยการบีบด้ามดาบไว้แน่น ในท้ายที่สุดเขาก็ต้องเอาดาบใส่ไปในแหวนมิติของเขา ทำไมดาบสะบั้นชีพจึงดูตื่นเต้น เจียงวู่เฉิงไตร่ตรอง ดาบนั้นอยู่กับเขามานานตั้งแต่ที่เขาออกตำหนักขุนพลดาบและเดินทางไปยังโลกภายนอก มันเป็นเหมือนสหายสนิทที่สุดของเขา แต่เขาก็ไม่เคยเห็นมันตื่นเต้นมาก่อน ใช่ตื่นเต้นอย่างมากราวกับว่ามันได้พบกับครอบครัวดาบสะบั้นชีพเป็นตราสัญลักษณ์เพื่อเข้าสู่ดินแดนบรรพบุรุษ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับดาบดวงใจสังหาร เจียงวู่เฉิงคิด ท่านทั้งสามนั่นคือที่พักอาศัยของท่านสามวันต่อจากนี้ดาบดวงใจสังหารจะตื่นขึ้นโปรดอยู่ที่นี่จนกว่าจะถึงเวลานั้น ผู้ดูแลพาพวกเขาไปที่ลานที่เต็มไปด้วยห้องมากมาย ห้องพักถูกสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับเชิญ ขอบคุณ หลอดหวนเจี้ยนขอบคุณเขา หลังจากผู้นำทางออกไปเจียงวู่เฉิงและหลอดก็มารวมกันที่โต๊ะภายในห้อง นักดาบหลอดเทียนหมิงเตรียมตัวให้พร้อมในอีกสามวันเราไม่สามารถพลาดโอกาสที่หาได้ยากจากการตื่นขึ้นของดาบดวงใจสังหาร หลอดหวนเจี้ยนกล่าว ในบรรดาทั้งสามคนหลอดฮวนเจี้ยนเป็นเพียงคนเดียวที่เคยมายังที่แห่งนี้ หลอดฮวนเจี้ยนข้าได้ยินมาว่าในเวลานั้นจะมาการสดุดีของดาบนับพัน มันคืออะไร เรากำลังมองหาโอกาสแบบใดกัน หลอดเทียนหมิงถามอืม หลังจากครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง หลอดฮวนเจี้ยนก็กล่าวต่อ ข้าไม่รู้จะอธิบายเช่นไร มันเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนที่ใด ดังนั้นเจ้าจึงต้องเห็นมันด้วยตัวของเจ้าเองในเวลานั้น หลังจากได้ยินคำพูดของเจ้า ข้าแทบจะรอไม่ไหวให้งานชุมนุมวิถีดาบได้เริ่มขึ้น หลอดเทียนหมิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ